สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้องมาพบกับสองอ่อนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็น้องสาวอ่อนคือสาวอิงอิงพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปไสเนาะมีแต่พ่อเออพ่อยายโอแล้วก็แม่ยายน้อยแล้วก็ไปกับซุมพวกสาวดีมสาวจื้อสาวพันธุ์นี่แหละพี่น้องก็แม่ยายเรื่องพอไปหาหน่อไม้เนาะแต่ว่าอ่อนเอาสาวอิงอยู่เฮือนพี่น้อง นี่อันนี้ก็หาก็อาบน้ำให้เพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะอาบน้ำแล้วก็ ป้อนข้าวเรียบร้อยพี่น้องมื้อนี้เพิ่นกินข้าวกับอันไข่ดาว ออนเฮ็ดไข่ดาวแล้วก็คลุกกับอัน ซอสซีอิ๊วเอียงนี่แหละพี่น้องให้เพิ่นกินเพิ่นก็กินหลายเติบอยู่พี่น้อง ทำไมน้องทำหน้าอย่างนั้น บอก เอฟ ซี ดูไก่ชาวบ้านเกิดอิงอิงแล้วอิงอิงสิได้เป่าเค้กแล้ว Happy birthday Happy birthday ให้ เอฟ ซี ฟังดู
ต่อไปลูก ขอบคุณตัวปลอดใจอยู่ ขอบคุณ
Happy birthday to you
ไป
สอบห้องเพลงไว้พี่น้องไก่ชอบมันเกิดไปแล้ว มานั่งตักเอ่ยไหม อ่ะมามามานั่งตักเร็วๆ
อุ้ย
เอาไว้นั่งก่อนนั่งก่อนกินน้ำไว้ได้
นะ
นั่งตักก่อนสบายดี เอฟ ซี สวยๆก่อนเอาเอาเอาสบายดีก่อนเร็ว
ก็เอาอย่างนี้
ๆไปซะ
นะ
กินน้ำพี่น้องไปกินนี่ก็อยู่เพื่อนเอาน้องเลยพี่น้องอยู่กับน้องอิงอิงสองคนแล้วออนเสียอัน มาโซ่เงินลาวให้เบิ่งนะพี่น้องเงินกีบเงินกีบที่เงินที่เขาเจ้าใส่อยู่ลาวนะพี่น้องอยู่สปปลาวเนาะว่ามันมีใบหยังแหน่ออนบ่มั่นใจว่าออนมีครบทุกใบบ่ในนี้นะ อันนี้คือเงินที่ใช้ในปัจจุบันนะพี่น้อง เดี๋ยวมีจักใบเด้อ แล้วคนส่วนหลายก็เจ้าสิมักสินำใส่อัน พวกนี้เนาะ <laughs> มาแล้วพี่น้อง
อาจิยาอากาศทั่ว
อ่ะกินน้ำกินกิน กินน้ำพี่น้องนี่ นี่คือเงินกีบเพื่อเงินกีบนะพี่น้องเนาะเงินลาวเนาะ นี่เริ่มจากอะไรพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเงินก็อยากซีเก่าๆเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
โนมุดหนักมุดเดียว
นี่พี่น้องเงินลาว นี่จ้าเงินกีบนะพี่น้องเนาะ นี่อ่อน
สามสิบบาทสิบบาทพอ
บอกเพียง อันนี้นะใบพันกีบพี่น้อง
แต่แต่ผัก
พันกีบอันนี้ก็หาร้อยกีบเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ใบเศร้าพันกีบเศร้าพันกีบเด้อถ้าลายเป็นเงินอัน เงินบาทก็ประมาณ ประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาทนี่แหละพี่น้องเพราะว่าค่าเงินบาทเพิ่นขึ้นเดี๋ยวนี้นะ เงินบาทขึ้นขึ้นหลายอยู่ค่อนข้างหลายนะพี่น้องเนาะพันพันบาทพันพันบาทก็ต่อประมาณสามแสนสามแสนสี่สิบห้าพันกีบเนาะพี่น้อง เงินพันหนึ่งเนาะพันบาทต่อสามแสนสามสิบห้าพันกีบเป็นเงินลาวอ่ะพี่น้องแล้วก็เงินร้อยบาทก็เขาจะไล่เป็น อ่า สามสิบสามพันกีบหรือสามสิบห้าสามสิบสามนี่แหละพี่น้องถ้าว่ามันยังบ่ขึ้นเนาะน่าสิประมาณนี้เพราะว่าออนเคยไปซื้อก็เขาจะไล่สามสิบสามพันกีบเนาะเงินบาท แต่ใบหาห้าสิบบาทก็จะไล่ประมาณสิบห้าพันกีบเนาะพี่น้องเป็นเงินลาวกะ นี่ถ้าเป็นเงินลาวห้าสิบบาทก็สิได้
หนู
ใบนี้กับใบนี้พี่น้อง
หนู แก่แก่
ใบหาพันกีบกับใบสิบพันกีบอันนี้นะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ นี่ก็น้องสาว
วู้
ทุทุจ้าสวยๆนะ ทุจ้าสวยๆสบายดีเอาไหมเอาไหมเอาสวยๆอ่ะเอาสวยๆเอาสวยๆให้นี่ สบายดี สวัสดีวันนี้ สวัสดี เหลือจอดพี่น้องเดี๋ยวสนิทก็ดีแหละพี่น้องเอ้ยอยู่เพื่อนถาประมาณแม่น้อยเพิ่นมาประมาณ อ่าเที่ยงพี่น้องประมาณเนาะหาหน่อไม้ไล่นี่นะมันบ่มีทางไปนะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องหาอยู่หากินกับประมาณนี้กินแต่หน่อไม้กินหน่อไม้กินปลาไปประมาณนี้แล้วกินพอกินผักพี่น้อง ต้องเงินก็กินชิ้นมื้อนั้นก็กินชิ้นดาดสั่งมาสุดเดียวพี่น้องสุดหกสิบพันกีบ หกสิบพันกีบเป็นร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบบาทประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ นี่นี่พี่น้องเออออนสีอันนี้ไม่เลยเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ เอาแต่หน่อยห้าลายนะพี่น้องเนาะ เนาะซะแล้ว
No, no, no.
ลายแต่หน่อยห้าลาย
No.
พี่น้องอันนี้ใบหาลอยกีบอันนี้ใบพันกีบ
ถ้าไปเถอะอ่านดูนะวะ
อ่าถือไว้ถือไว้ถือไว้เด้อ อันนี้ใบสองพันกีบพี่น้องอันนี้เป็นเป็นเป็นหูกทานไก่ซ้อนพรหมวิหารเนาะ
จับ
ทานไก่ซ้อน อ่าถือเอาถือไว้ อันนี้กับใบหาพันกีบยังเป็นหูกทานไก่ซ้อนคือเก่านะพี่น้องเนาะ แล้วก็อันนี้อันนี้ก็ใบสิบพันกีบสิบพันกีบก็ประมาณ สิบพันกีบเรื่องมึงคิดก่อนพี่น้อง หาพันกับเศร้าบาทประมาณสี่สิบพันสี่สิบบาทพี่น้องสิบพันกีบ
นี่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 
เพราะว่าถ้าเงินเป็นพวกอันหาสิบบาทหรือหาสิบบาท ค่าเงินเขาสิบ่ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อพวกหาใบอันบาอันเงินบาทหาสิบบาทหรือว่าสามบาทเขาสิไล่หาพันคือเก่าประมาณนี้พี่น้อง เป็นเงินลาวก็หาพันกีบเนี่ย อันนี้ก็เป็นใบหาสิบหาสิบ ใบสาวนี่แหละเนาะพี่น้องอันนี้ใบแสน แสนหนึ่งอันนี้คือใบใหญ่กว่าหมู่ในในลาวแหละคือใบนี้จะเป็นใบที่ใหญ่กว่าหมู่เนาะพี่น้องเนาะ
นุ่นแก่เยอะ นุ่นแก่เยอะ
แสน แสนกีบ
ทอด
ลดลงมากับใบหาสิบ ลองจากอัน ลองจากใบแสนกับใบหาสิบพันกีบแล้วก็มาเศร้า แล้วก็สิบ แล้วก็หาพันกีบรูดลงมาก็ใช่แหละซองอิงเพิ่นเอาไปเชื่องไว้ซะแล้วพี่น้อง นี่รูดลงมาก็ ใบสองพันกีบแล้วก็ใบพันอันนี้คือใบน้อยกว่าหมู่จนจนร้ายก็จะสิบ่บ่เห็นใส่แล้วเนาะอันเขาเจ้าจะ เห็นแต่ในหอยต้นพี่น้องประมาณนี้หอยต้นลงวัดเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องอยู่ลาวเงินเงินก็สิมีแต่เท่านี้เนาะ มันน่าสิมีแต่เท่านี้แหละเพราะว่าเห็นส่วนหลายใส่แต่เท่านี้แหละพี่น้องมีแต่เท่านี้เงินเงินบาทอยู่ไทยจะอันอันใส่ได้พี่น้องมาใส่อยู่ลาวได้ ใส่ได้แต่เงินเหรียญจะบ่สามารถใส่ได้นะพี่น้องเนาะ เงินเหรียญนั่นจะไปซื้อตามท้องตลาดหรือว่าห้างค้าธรรมดาจะบ่ได้เลยพี่น้องถ้าเป็นเงินบาทหรือว่าเป็น เงินบาทจำพวกพวกใบลอยใบนี้ใช้ได้ปกติยกเว้นเงินเงินเออ <laughs> ยกเว้นเหรียญพี่น้องเหรียญจะใส่บ่ได้เนาะ จ้าอยู่กับน้องซักอะ ปั่นสมองอยู่พี่น้องอันนี้ก็ฮักอาบน้ำซักเครื่องเฮ็ดพี่ซังพี่ยากับป้อนเขานางงามเพิ่นเนาะอันนี้ก็ ใกล้วันเกิดเพิ่นแล้วพี่น้องอันนี้กำลังซ้อมซ้อมร้องเพลง Happy Birthday เพิ่นพี่น้องเพิ่นฮ้อง นับหนึ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งนะ เขียวเหียนพี่น้อง <laughs> อันนี้ถ้าอ่อนถามที่มันน้อยมาแล้วก็สิไปหาตุ่มหน่อไม้เนาะถ้าเพิ่นมาซะก่อนเนาะพี่น้อง นี่ถ้าสามถามมันน้อยมาก็เอาเงินเอาเงินอันนี้มาให้พี่น้องเบิ่งอย่าพี่น้องอย่าซื้อเนาะพี่น้อง อ๋อจะเพิ่นให้พี่สังอิงข้างหลังน่ะ น้อง จีนายแม่เนาะเพิ่นได้จีนายมานำเนาะแล้วก็ได้หน่อไม้พร้อม อันจีนายขุดขุดแถวอันปลาหาหน่อไม้พี่น้อง นี่ เบิ่งเอาตัวนี้มาเบิ่งดู เอ้าเอ้าแม่ก็เต้นเก่งอี อุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่น้องเนี่ยอย่ากัดค่อยเดินกลตรงตรง อ่ะ บาพวงกันล้างรถอยู่ ล้างรถเพิ่น อันนี้สิขัวกินเที่ยงพี่น้อง นี่พี่น้องอันนี้คือหน่อไม้ โอ้ หน่อไม้พี่น้อง ที่จะไปหาหม่องเก่าบ่แม่ มันคือบ่ได้ทำมือนั่นน่ะ พี่น้อง หน่อไม้หน่อไม้ ฮะ อ้าวเขาบ่หาแต่เขาเคยหา พี่น้อง นั่นก็ซองอิงเพิ่นเล่นกับแมวเพิ่นเพิ่นกินข้าวซองขาบเลยพี่น้องมื้อนี้กินกับไข่คือเก่า ไข่เจียวใส่มา ใส่แมว ใส่แมว
มาแล้ว
อืม
มาแล้ว
แดดแดดพี่น้องพอยโอเพิ่นก็ตากตอก ตอกเพิ่นในรถไถนี่พี่น้องเพิ่นตาก จักตอกจักตอกไว้แล้วเนาะพี่น้องแดดแดดแดดจ้าเลยแหละ มันก็ตากเครื่องสากเครื่องมันนี่อยู่เฮือนกับพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิเป็นงัวลุงโพพี่น้อง ดังไผ่ไว้ตุ่มหน่อไม้เนาะนี่เนาะ อ่าพิงไผ่ Happy birthday แม่สอมหองแม่ Happy birthday to you บ่สู้บ่อยู่แล้วพี่น้อง สวย มีน้อยเพิ่นกำลังอันนั้น ตัดหน่อไม้นะพี่น้องตัดแล้วก็ใส่หม้อแล้วก็ต้ม เออ ต้มนะสิได้กินตอนซี่แรงๆพี่น้องมื้อแลง กินหน้ากินเที่ยงเนาะ ต้มอยู่นอกเฮือนมันควร อันเพียงว่าเพียงฝ่ายไว้ หน่อไม้ลายคือเก่าพี่น้องบนนี้แต่หน่อไม้ หน่อไม้ลาย มีแต่หน่อนี่ สำหรับคลิปนี้อ่อนก็ฝากไว้เท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มื้อนี้กะอยู่เฮือนเอาซังอิงแล้วก็เอาเงินลาวเงินกีบลาวมาให้ เอฟ ซี เบิ่งว่ามันมีใบหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะกับแล้วก็ต้มหน่อไม้ แล้วก็ขัวจิ้นหน้าพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าเมียเราเพิ่นไปหาอันหน่อไม้แล้วเพิ่นบ่แบบมันบ่ค่อยหน่อไม้มันบ่ค่อยหลายเด้อพี่น้องเพิ่นก็เลยขุดจิ้นนายมาเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อ่อนก็ฝากไว้เท่านี้เนาะพี่น้องถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจอ่อนให้เด้อพี่น้องเด้อคิดฮอด เอฟ ซี บ่สุขคนคือเก่าเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบายสบายดี